สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมนะครับ วันนี้ครับวันที่ 16 นะครับผม 16 กุมภานะครับ ได้กระบะ รถหกล้อเข้ามาใหม่นะครับ กระบะ เป็นกระบะ5 เมตร 50นะครับ ยาว5 เมตร 50กว้างอยู่ประมาณ2 เมตร 2 เมตร 30นะครับ กระบะหน่วยนี้ เป็นคอกเหล็กแป๊บน้ำนะครับ งามเลยนะครับหน่วยนี้ เอามาไว้ท่า ใส่รถนะครับผม ซื้อพอดีเห็นเพิ่นขายกันเลยไปซื้อมาไว้นะครับ ช่วงล่างเป็น เหล็กนะครับเป็นเหล็ก คานเหล็กตรงเหล็กนะครับ คานเหล็กตรงเหล็ก ขอกเงา5 เมตร 50นะครับ ตัวนี้ถอดออกจากฮิโน่นะครับฮิโนเมกานะครับ ช่วงคัสซี่นี่82นะครับช่วงคัสซี่82สามารถใส่กับพวก อีซูซุได้นะครับอีซูซุ NQ นะครับ NQ ขึ้นไป NQR NQR NFRR นะครับ อีซูซุ84อันนี้82มันก็สิเลื่อมกันนะครับมันก็สิเลื่อมกัน ข้างละ เส้นนะครับได้อยู่ คันใส่ FC ขั้นนั้นกับว่าไดนะครับขั้นเก็บงานอยู่ แต่ว่าคอกใส่ได้อยู่นะครับ แต่พี่น้องอยากได้คอกผมก็สิถอดคอกตัวนี้ไปใส่ขั้นนั้นนะครับ สำหรับ คอก นะครับถือว่าสวยงามอยู่นะครับก็มีห้อยผุอยู่ชายรางแน่นะครับ ฟังนี่ นะครับนี่มีเป็นบางหม่องนะครับ เดี๋ยวผ้าขึ้นในเบิ้งพื้นกระบะนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ เป็นพื้นเหล็กนะครับ ช่วงล่างเป็นเหล็ก สีมีเหล็กไอ แอมคางนะครับแต่ว่าตัวนี้สีบ่มีไม้อยู่ข้างในนะครับเป็นกระบะที่เขาไล่เบาเหล็กตัวนี้ก็เหล็กบางนะครับนี่ เหล็กบาง ใช่รางนี่ผุนะครับ มีไฟมีบังโคลนครบเลยนะครับ มีเหล็กกันคอกให้ครบ นี่ สำหรับกระบะ เอามาไว้นะครับเพื่อมีรถกระบะบดีไปกันสิยกใส่หรือว่าพี่น้องอยากได้ก็ ขายนะครับ กระบะน้อยนี่ คอกนี่ก็หลายบาทนะครับคอกงามนะครับ ข้างเทิงแลนเลดสองฝั่งเลย กระบะกว้าง2 เมตร 30นะครับ ยาว5 เมตร 50ราคานะครับราคาอยู่ที่50,000นะครับผม50,000 บาทนะครับมาเอาเองนะครับผมยกใส่ให้นะครับ สำหรับกระบะ ลูกนี้นะครับ ตั้งใดก็โทรมาถามก่อนนะครับเพื่อว่า ผมอาจจะเอาของไปใส่ขั้นนั้นนะครับ หรือพี่น้องอยากได้ก็โทรมาเบิ้งนะครับนี่ กันมงกันมากัน แซมด้วยสแตนเลสนะครับ เป็นกระบะส่งโหลดนะครับนี่ คือเพิ่นยิ่ง เหล็กใส่ตัวนั้นเลยนะครับ ใส่ตัวข้าน บ่ได้เอา ตรงผาดข้านนะครับตัวนี้ นี่ เป็นคล้ายๆหางแพเทเลอร์หรือว่าดำเกษตรนะครับนี่ เอาไปเฮ็ดดำเกษตรน่าสิได้อยู่นะครับนี่ส่งนี่ เห็นว่าครับผม ว่าติดต่อคล้ายๆดำนะครับ ส่งนี่ สีดำเกษตรนี่ก็ ดีนะครับ ยกลูกก็ได้นะครับ หรือว่าอยากให้ใส่ให้เก็บงานตกแต่งให้ก็มาคุยกันนะครับผมกับบวก ค่าสร้างค่า ของเพิ่มไปนะครับ สำหรับตามสภาพนี่50,000นะครับ50,000 บาท 50,000เลยนะครับก็ตะขอกนี่ก็งามนะครับ นี่ ผมไปซื้อมานะครับใส่คันเนี่ยสมมุติว่า คันนี้คัน FC คันนี้นะครับ ความยาวมันได้อยู่นะครับแต่ความกว้างอาจจะย่นเขาเล็กน้อยนะครับ นี่ก็กำลังเก็บ พื้นนะครับกำลังเก็บปูพื้น สำหรับ FC คันนี้ นี่ พี่น้องก็ถามมาหลายอยู่นะครับ เป็นหยังคือบ่ใส่ราคานะครับ กำลังเก็บงานอยู่นะครับ สร้างกำลังปู พื้นนะครับ พื้นใส่หนา2 มิลเลยนะครับ สำหรับรถคันนี้ ใส่คอกแล้วนะครับคันนี้เอาให้คอกเก็บ งาน ก็สิอยู่ที่300,000 บาทนะครับเอาเปิดราคาให้พี่น้องเลยกันแล้วกัน300,000 บาทนะครับ ถอดคอกตัวนั้นมาใส่ให้นะครับ คอกตัวนั้นมาใส่ให้300,000นะครับ สีหัวกับสีบ่เฮ็ดหรืออาจสีเก็บเป็นบางส่วนนะครับ แต่สีกับบาสีเฮ็ดไม่นะครับ จังใดก็โทรมาถามเอานะครับอยากให้ เฮ็ดเป็นแบบใดให้ก็มาคุยกันได้นะครับผม สำหรับ FC มันเดิมบางนะครับ ไปเก็บงานไปอยู่ เดิม คันอยากได้บ่ใส่คอกกะ270,000นะครับคันนี้ ปูพื้นให้ปูพื้นเล็กให้นะครับ270,000เปลี่ยนไอ้แผ่นฝาข้างให้นะครับ270,000 บาท ใส่คอกกับ300,000นะครับผมถอดคอกตัวนั้นใส่ให้เลยงามๆนะครับ เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังไรนะครับ ถ่าย ให้ พี่น้องชม เบิ่งชมเล่นไปนำกันกับผมนะครับผม เพื่อว่าสนใจให้รถไปใส่งานก็ มาเบิ่งสั่งจองกันได้นะครับกำลังเก็บงานนะครับ คันนี้ก็เฮ็ดต่อไปนะครับนี่ตัดออกแล้ว อันนี้ มีร่องยางให้พร้อมนะครับนี่ ร่องน้ำยางนะครับ เป็นรถที่เพิ่นต่อมาถ่าแลนยางนะครับตะกี้ แต่ก็บ่ได้แลน มาโดนแล้วล่ะ เพิ่นเปลี่ยนมา รับซื้อมันคันนี้ก็เป็นแจรถไถรถตักไปนะครับ ย่ามใหญ่ลั่นนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม ให้กันแล้วกันนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดหยังก็กดนะครับ สำหรับเบอร์โทรผมขึ้นไว้อยู่ข้างหน้านะครับสนใจโทรมาถามหรือมาเบิ่งได้นะครับอยู่สารคาม สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ